อืม ตำไหลบัวกุ้งสดเด้อค่ะ โอ้ยน้ำล้นๆอืม มาค่ะมากินแซ่บน้ำกันนะคะ สวัสดีค่ะ มาพอกันอีกแล้วนะคะ กับจ้องแม่โรสพาแซ่บ อืม แซ่บแห้ง อืม กุ้ง มาเด้อค่ะทุกคน อืม อืม คนถนัดข้างซ้าย จับขวามันก็บ่คือเนาะ อืม
ไม่เอาไม่กินแล้วเหรอ
หมุนพัดลมไปอยู่นะคะ อืม ใส่สองตัวไปเลย มาค่ะ อืม
อืม
แซ่บ
หมดละ
หืม
หมดละ
หมดแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ พรุ่งนี้ไปซื้ออีกได้ไหม วันพุธ
อืม
หนูวันอะไรวันพุธด้วย
อ่ะ ได้ค่ะ ฝนตกบ้านนอกค่ะทุกคนทางบ้านไหม กรุงเทพฝนตก กรุงเทพฝนตกแห้งลมแห้งแห้งไปเลย คลิปนี้เราทายวันจันทร์ที่สิบสามแล้วค่ะ